ทำได้ตามด้วยน้องนุชน้องมัยุรีน้องแตงโมน้องชบาแก้วน้องพันษาและน้องสุดท้ายก็คือน้องมาลัยครับและก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีแบบน่ารักน่ารักแบบช้างนะครับเราไปรู้จักชื่อสีงามได้ทักทายกันไปแล้วครับตอนนี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปชมการแข่งขันคู่แรกของช้างครับบาสเกตบอล MUTC ลูกแรกของไทยบาสเกตบอล现在是大现在还是个พันษาเสียเจียหรือมาลัยเสียเจียปีศาจกรรมการท่านนี้ก็เดินทางมาจาก NBA นะครับจาก WFC ครับโดยตรงนะครับเนี่ย มาดูภาพที่อยู่หน้าครับลูกบาสอยู่9ลูกช้างขยันช่วยไป5ลูกออกมาเป็นฝ่ายชนะไปครับเอาละครับนักกีฬากันเลยครับรอบเช้าวันนี้ครับฝ่ายเชียร์ด้วยกันฝั่งนี้ก่อนครับน้องพันษาครับและฝั่งนี้น้องมาลัยกรรมการเป่านกหวีดเรียกตัวนักกีฬาพร้อมแล้วเป่ากระต่ายครับเริ่มเกมครับชอบพันษาก็เชียร์พันษาชอบมาลัยก็เชียร์มาลัยอ้าวทั้งคู่พาบุกมาถูกครับเนี่ยครับพันษาได้ก่อนครับเนี่ยครับลูกพันษาได้ไปกันช่วงไปก่อนครับอ้าวเนี่ยครับมาลัยเหมือนกันพันษาได้เหลือหรือเปล่าครับมาลัยครับอดีตแชมป์เก่าตอนนี้ยังรักษาแชมป์ได้หรือเปล่าลูกที่สองครับมาลัยคว้ามาแล้วครับเนี่ยกรรมการดูหน่อยนะครับไปสองแต้มครับมาลัยลูกที่สองของพันษาว่าไงชูตัวค่อยๆค่อยๆเดินไปสองแต้มครับมาลัยขยับแล้วไปสามแต้มนะครับเนี่ยครับมาลัยพูดหาทีครับสงสัยกินเข้าไปหรือเปล่าครับโค้งไปยังไงฝั่งโน้นครับเดินเสื้อไปหน่อยนี่ครับมาลัยขยับแล้วหาจังหวะครับทิ้งไปแล้วพันษาค่อยๆเดินไปสามแต้มครับเนี่ยครับสงสัยกินเข้าไปแล้วกรรมการครับเนี่ยครับลูกที่ห้ามาลัยเขาไปนะครับหย่อนลงไปครับแชมป์เก่าครับยังรักษาแชมป์ไม่ได้เหมือนเดิมครับรอบนี้ครับพันษาก็เดียวไปครับมี4แต้มนะครับรอบเช้านี้ผู้แพ้นะครับกลับบ้านไปซ้อมกับทางกันทีหลังแล้วกันนะครับ เอาละครับผมถึงการเชิญชุดนี้นะครับขอเรียนเชิญอาจารย์นะครับสัก3ท่านนะครับอาจารย์ชาย2ท่านอาจารย์หญิง1ท่านครับลงมาร่วมสนุกสนานกันครับ น้องๆเรียกชื่อเลยครับเนี่ยครับ ครูไหนดีครับ เรียนเชิญครับผม ทั้ง3ท่านครับ ครูไหนมาครับผมนั่งลงมาเลยครับอาจารย์โอเคมาแล้ว1ท่านครับ ขออีก2ท่านครับ ไหนอาจารย์ไหนครับผมน้องๆอยู่ไหนเอ่ย อาจารย์หญิง1ท่านครับอาจารย์ชายอีก1ท่านครับ ไหนครับไหน ไหนเอ่ย ไหนครับ อาจารย์มาครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญอาจารย์เรียนเชิญครับร่วมสนุกสนานกันครับ ขออาจารย์ชายอีกหนึ่งท่านครับอาจารย์ชายอีกหนึ่งท่าน เอาอย่างน้อยก็ครับ กองเชียร์เยอะมากอาจารย์หญิง ขออาจารย์ชายอีกหนึ่งท่านครับไหนคนนี้ครับ อยู่ไหนเอ่ย ไหนครับไหน เสื้อเหลืองครับอยู่ไหนเอ่ยครับอาจารย์มาครับผม อาจารย์ครับมาครับด้านบนนะครับเรียนเชิญครับผม น้องๆอาจารย์เรียกชื่อเลยครับโอเคครับรับเท้า ครับ แล้วน้องๆก็มีรายชื่อรายชื่อ นะครับโอ้โหนะครับอาจารย์ครับ อ่า ถ่ายไปครับอาจารย์ครับอาจารย์ชื่ออะไรครับ อาจารย์อะไรครับผม ที่วิทยาการ โอเคครับพี่เดียวครับขออนุญาตอาจารย์ครับชื่ออะไรนะ ใช่นะครับโอเคครับพี่เดียวครับมาครับผมอาจารย์ มาแล้ว มาที่หลังดังกว่าครับอาจารย์ของเรา ครับผม นะฮะสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์ชื่ออะไรครับ ออกอาจารย์ไม่รีบก่อนไม่รีบถ้ารีบก่อน ออกไปหาอาจารย์เลยนะครับ โอเคครับ อาจารย์รอตรงนี้ครับผมรอตรงนี้อาจารย์รอตรงนี้ครับ ครับผมเดี๋ยวตรงนี้ครับไม่เป็นไรครับเอาละครับพบกับน้องกวีกันเลยครับชายวัย18 ปีครับ
ตอนนี้ก็มีเป็นไงครับเขาลูกโป่งกับอาจารย์
ครับ เอาละครับที่เล่นก่อนครับว่าเป็นแรกเลยครับไหนครับเอาละครับถือได้ด้วยขอเสียงปรบมือให้น้องเลยครับ เรียกว่าเป็นกองของน้องไม่ดีนะครับจะมีพ่อครับจะมีแม่โอ่งครับเจ้าที่สี่ล้อเลี้ยงเต่าครับแต่ของอาจารย์ของเราส่วนอาจารย์ของเราก็ลูกโป่งหนึ่งใบครับเอาไปกับช้างครับอาจารย์ให้อาจารย์ก่อนจับก่อนครับผมจะมีรางวัลพิเศษมอบให้ถ้าแพ้เราไม่ให้อาจารย์อยู่เลี้ยงช้าง2 วันโอเคไหมครับ เราเล่นครับผมเตรียมความพร้อมกันก่อนครับโอเคอาจารย์พร้อมแล้วครับพร้อมไหมครับผมเอา1 2 3พร้อมแล้วครับเป่าก่อนช้างครับนี่ครับเราโคนกับช้างโอเคแต่แพ้แล้วก็เชียร์อาจารย์ ใช่ครับ ก็ลูกใหญ่ครับผมอาจารย์ ครับ แต่ถ้าใหญ่ก็ที่เรา